สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอโปรแกรม Smartbiz Payroll นะคะ ในการบันทึกแก้ไขประวัติของพนักงานนะคะ ก่อนอื่นก็เข้ามาที่แถบเมนูเงินเดือนค่ะ แล้วก็มาเลือกตรงฐานข้อมูลนะคะ พอเลือกฐานข้อมูลแล้วเราก็มาดูที่เพิ่มแก้ไขประวัติพนักงานค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็คลิกเพิ่มนะคะ เพิ่มได้เลยค่ะ ค่ะ รหัสพนักงานนะคะก็ ศูนย์หนึ่ง ค่ะ แล้วก็คำนำหน้านะคะ อันนี้จะเป็นนางสาวค่ะ คำนำหน้าเป็นนางสาวนะคะ ชื่อคือสุขใจเก่งมากค่ะ แล้วก็มาดูตรงเพศนะคะ เป็น F ค่ะ เป็น female ผู้หญิงนะคะ แล้วก็มาดูหน้าที่สองก็คือที่อยู่นะคะ ก็มากรอกตรงอำเภอเขตนะคะ จะอยู่ลาดพร้าวค่ะ
อ้าว อืม รูปมันก็เป็นของเขานี่หว่า ไม่เป็นไรหรอก
รหัสไปรษณีย์นะคะ ก็คือ หนึ่งศูนย์สองห้าศูนย์ ค่ะ แล้วก็จังหวัดกรุงเทพนะคะ ค่ะ มาดูหน้าที่สามนะคะ เงินเดือน สังกัดเงินเดือน ประเภทก็เป็น เอ็ม เอฟ ค่ะ อันนี้นะคะ แล้วก็มาดูวันที่เริ่มเข้าทำงานนะคะ ก็คือวันที่ ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสองห้าห้าเจ็ด ค่ะ ธนาคารนะคะ ในที่นี้จะเป็นธนาคารธนชาตนะคะ ก็คือ ที บี เอ เอ็น ค่ะ สาขารามคำแหงนะคะ เลขที่บัญชีเงินฝาก เลขบัญชีเงินฝากนะคะก็คือ สองห้าศูนย์ สองหนึ่ง ศูนย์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  หนึ่งค่ะ มาดูหน้าที่สี่นะคะ เลขบัตรประชาชนนะคะก็คือ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม แล้วก็ กด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ อ๋อ ตอนนี้เราต้องกรอก ต้องกรอก เงินเดือนนะคะ แล้วก็กลับมาแก้ไข เงินเดือนนะคะก็คือ ห้าหมื่น บาทค่ะ แล้วก็ เอฟ สิบ บันทึกค่ะ ต่อไปนะคะเราก็ จะเพิ่ม เป็นคนที่สองนะคะ ก็คือรหัส ศูนย์สอง คำนำหน้าเป็นนายค่ะ ชื่อนาย ดีจริงแน่นอนค่ะ แล้วก็ เพศก็ เอ็ม ถูกต้องแล้วนะคะ ต่อไปที่อยู่ค่ะ เขตอำเภอนะคะ ก็คือ สะพานสูงค่ะ จังหวัดกทมค่ะ แล้วก็รหัสไปรษณีย์นะคะ ก็คือ หนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น หน่วยสังกัดเงินเดือนนะคะ ประเภทพนักงานก็เป็น เอ็ม ถูกต้องแล้ว แล้วก็เริ่มทำงานวันที่ ศูนย์หนึ่งศูนย์สองห้าแปด ค่ะ แล้วก็ ธนาคารนะคะก็เป็น ที บี เอ เอ็น ค่ะ ธนชาตนะคะ สาขารามคำแหงค่ะ เลขที่บัญชีเงินฝากก็คือ สองศูนย์ห้า นะคะ สองหนึ่ง ศูนย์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 หนึ่ง ค่ะ แล้วก็มาดูตรงที่สี่นะคะ คือบัตรประชาชนนะคะ บัตรประชาชนเลขที่ สองสามสี่ห้า นะคะ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ค่ะ แล้วก็ มาดู ตะกี้เรายังไม่ได้ใส่เงินเดือนนะคะ ใส่เงินเดือนของนาย บี จี ก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็มาดูอันที่หก มีประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์การทำงานนะคะ ก็ใส่ตรงประสบการณ์การทำงาน แล้วก็ จะอยู่ที่ เคยทำบริษัท Smartbiz นะคะ บริษัท มาดูที่ประสบการณ์การทำงานนะคะ ก็ใส่ชื่อบริษัทแล้วกด เอฟ แปด เพิ่มรายละเอียดนะคะ ก็ใส่ประสบการณ์ทำงานค่ะ ชื่อบริษัทนะคะก็คือ บริษัท Smartbiz นะคะ แล้วก็ ตำแหน่งนะคะก็คือพนักงานขาย
ตอบมันเล่นยากเลยจ้ะ
วันที่นะคะก็คือ ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสองห้าห้าเจ็ด วันที่ออกก็คือ ศูนย์หนึ่งสิบสองห้าเจ็ด เงินเดือนก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็บันทึกค่ะ จากนั้นก็กด เอฟ สิบ บันทึกเลยค่ะ ต่อไปคนที่สามก็คือ ศูนย์สาม คำนำหน้าคือนาย คือนางสาว นางสาว งามจริงดีพร้อม แล้วก็เพศหญิงนะคะ ก็เปลี่ยนเป็น F ต่อไปที่อยู่ ก็คือ ราชเทวี จังหวัดกทม ไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ ต่อไป แผนกก็คือ ไม่มีนะคะ แล้วก็เริ่มทำงานวันที่ ศูนย์หนึ่งศูนย์สองห้าแปด แล้วก็ค่าแรงก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ธนาคาร ที บี เอ เอ็น นะคะ สาขารามคำแหง เลขที่บัญชีเงินฝากก็คือ สองห้าศูนย์ สองศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม สามค่ะ แล้วก็กด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ เป็นการเสร็จสิ้นการแก้ไขประวัติพนักงานนะคะ ขอบคุณค่ะ